สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะ เป็นการดูดวงของเดือนมิถุนายนให้กับชาวราศีสิงห์ Apo Astro 75ขอเป็นตัวแทนจากไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายน ไพ่บอกว่าในตัวตนของคุณนั้นคุณเป็นคนที่มีความฉลาดแล้วก็มีความรอบคอบ คุณพร้อมที่จะ เดินออกมาจากเรื่องเก่าๆในชีวิตของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายใจ ตอนนี้คุณจะกลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเอง และพร้อมที่จะก้าวไปเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาอุปสรรคในชีวิตของคุณมีเข้ามานะคะ แต่คุณเป็นคนที่มีความเก่งและมีความฉลาดรอบคอบ เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรที่คุณจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนาคุณจะก้าวผ่านมันไปได้ค่ะ และคุณจะมีพละกำลังมีกำลังใจที่ดี มีคนให้ความสนับสนุน เตรียมพร้อมที่จะต้อนรับคุณ พร้อมที่จะเฉลิมฉลองความสำเร็จกับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานที่คุณได้ทำมาแล้วฝ่าฟันมาแล้ว งานของคุณ คุณก็จะได้เป็นที่ยอมรับของคุณในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยบอกว่าปัญหาอุปสรรคเรื่องงานเนี่ยค่อนข้างที่จะปวดหัว มันมีหลายอย่างที่คุณต้องทำ เลือกทำไม่ถูกว่าทำไหนก่อนไหนหลัง ปัญหาอุปสรรคมันเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสูญเสียความเป็นตัวเอง และคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะสับสนคิดกังวลกับปัญหาหลายอย่างที่ต้องทำ บางครั้งคุณรู้สึกสูญเสีย กับบางสิ่งบางอย่างที่อดีตที่ผ่านมาแล้วคุณทำใจมันไม่ได้ คุณกำลังครุ่นคิดถึงปัญหาเก่าๆ คุณจะหาทางแก้ คุณมีทางแก้ค่ะ คุณต้องค่อยๆคิดพิจารณาหรือคุณมีอีกทางหนึ่งคือ คุณไปหาผู้ใหญ่ที่เขามีความ เมตตาสูง เขาจะให้คำแนะนำให้คำที่ให้ทางออกที่ดี ให้คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกว่า รู้สึกคำนี้เป็นคำกินใจแล้วรู้สึกเป็นคำที่ให้สติคุณ เขาจะแนะนำและให้ทางออกที่ดีกับคุณ ถ้าคุณมีปัญหาที่หาทางออกไม่ได้ เข้าไปปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ หรือไม่ก็จะมีอีกมุมหนึ่งสำหรับใครบางคนอาจจะจำเป็นที่จะต้องทำบุญแบ่งปัน หรือช่วยเหลือผู้อื่นบ้าง มันก็จะเป็นการบรรเทาความรู้สึกที่ทุกข์ใจของคุณ หรือมันก็เป็นผ่อนหนักเป็นเบากับปัญหาต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นมาได้นะคะ สำหรับคนราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนเนี้ยมันดูแล้วไม่ได้มีอะไรหนักนอกจากความกังวลใจที่คุณแก้ปัญหาหลายอย่างที่มันเข้ามาไม่ทันคุณเลยกังวลใจแต่สุดท้ายแล้วน่ะคุณจะแก้มันได้ค่ะแล้วก็สำเร็จด้วยความที่คุณเป็นคนที่เก่งฉลาดและมีสติเสมอเวลาที่คุณจะทำอะไรเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคเรื่องงานคุณคุณจะแก้ได้และสำเร็จค่ะเรื่องเงินของคุณในเดือนนี้อาจจะไม่โดดเด่นอะไรมากนะคะเรื่องเงินยังไม่มีอะไรเข้ามาให้คุณวูบวาบหรือว่าตื่นเต้นอะไรมากก็คือแต่ว่าก็คือสามารถได้มาจากเรื่องงานนี่แหละค่ะถ้าคุณทำงานสำเร็จคุณก็จะได้รับผลตอบแทนสูงขึ้นมาคุณก็จะรู้สึกว่าตัวเอง ภูมิใจและมีศักยภาพในการที่จะสู้ต่ออุปสรรคแต่อย่าลืมค่ะ ทำอะไรก็ตามให้ตั้งสติและฟังเสียงของตัวเองบ้างว่าเราควรจะเริ่มต้นไปทำสิ่งใหม่ๆหรือยังเพราะว่าเราจมปักอยู่กับอดีตเก่าๆอ่ะในความรู้สึกของคุณอ่ะคุณยังมีความรู้สึกจมปักกับอดีตเก่าๆเลยทำให้คุณยังหลุดจากปัญหาไม่ได้เพราะฉะนั้นก้าวออกมานะคะคุณเป็นคนเก่งพอค่ะที่จะก้าวออกไปสู่ความสำเร็จได้เพราะว่าไพ่ออกมาบอกว่าตัวตนของคุณน่ะคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เป็นคนเก่งแต่คุณมักจะซ่อนมันเอาไว้ข้างในคุณจะไม่ให้ใครรู้ว่าคุณมีความสามารถด้านอะไรบ้างอะไรเงี้ยควรโชว์ออกมาได้แล้วนะคะแสดงให้เห็นเลยค่ะแล้วคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคและแสดงความสามารถให้คนเห็นแล้วความสำเร็จก็จะเข้ามาหาคุณค่ะในเดือนมิถุนายนเนี้ยคนราศีสิงห์คุณมีความสำเร็จเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนแต่คุณต้องมีสติรอบคอบหน่อยนะคะทำบุญบ้างก็ดีหรือไม่ก็เข้าไปปรึกษาผู้ใหญ่ที่เขามีความรู้ความสามารถด้านที่คุณอยากจะรู้หรือสิ่งที่คุณอยากจะทำคุณยังไม่เชี่ยวชาญพอก็เข้าไปหาทานปรึกษาผู้ใหญ่จะให้คำแนะนำที่ดีมาก เดือนมิถุนายนนี้จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณว่างั้นเถอะเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับคนราศีสิงห์เนี่ยคุณมีเสน่ห์หลังจากที่คุณออกมาจากความมืดมนในอดีตคุณก็จะโดดเด่นคุณจะมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจและเฝ้ามองคุณว่าคุณจะทำอย่างที่คุณก้าวตั้งใจจะก้าวไปได้สำเร็จไหมแต่คุณทำได้สำเร็จค่ะแค่คุณตัดปัญหาความกังวลบางอย่างออกให้ได้อย่าไปคิดว่าปัญหาเก่ามันที่เกิดขึ้นมันทำร้ายจิตใจคุณให้รู้สึกหมองเศร้าและคุณคิดไม่ตกปล่อยมันไปบ้างนะคะอะไรที่มันคิดไม่ตกที่มันผ่านไปแล้วปล่อยมันไปค่ะก้าวต่อไปค่ะสู้สู้ฝ่าฟันอุปสรรคและชีวิตคุณจะพบความสุขในเดือนมิถุนายนนี้นะคะมาดูไพ่เสริมกันหน่อยค่ะว่าจะมีอะไรเตือนหรือบอกหรือมีข่าวดีอะไรเพิ่มเติมในช่วงปลายเดือนให้คุณไหมนะคะคุณ ชาวราศีสิงห์มาดูกันค่ะ ว่าจะมีข่าวดีอะไรเปล่านะหรือต้องไปทำบุญอะไรเพิ่มเติม ค่อนข้างจะมีความกังวลอยู่นะคะสำหรับคนราศีสิงห์คุณยังกังวลอยู่จริงๆค่ะปัญหาที่คุณมีอยู่เนี่ยคุณคิดไม่ตกจึงทำให้คุณรู้สึกว่าปัญหานั้นมันใหญ่มากมันเหมือนชีวิตของคุณน่ะถูก มีอะไรบางอย่างทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกเหมือนหัวใจมันสลายอะชีวิตมันพังทลายอะค่ะคุณเลยรู้สึก มันควบคุมอะไรไม่ได้เลยตอนนี้คุณรู้สึก หมองหม่นรู้สึกแบบชีวิตมันกังวลทำให้คุณต้องแก้ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวจะมีโอกาสถ้าปัญหาเรื่องเงินเนี่ยทุกอย่างที่มันพังไปแล้วจบสิ้นไปแล้วปล่อยมันไปค่ะมันจะมีเงินเข้ามาช่วยคุณค่ะถึงมันจะมีเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามามันก็จะช่วยแก้ปัญหาที่หนักของคุณอยู่ให้เป็นเบาลงได้และอะไรที่มันใหญ่โตที่คุณรู้สึกมันทรมานจิตใจคุณมันทำให้คุณรู้สึกหวั่นกลัวหวั่นเกรงก็จะดีขึ้นค่ะทำบุญเถอะค่ะตอนเนี้ยไพ่ออกมาน่ากลัวในตอนจบเนี่ยตรงไพ่ Tower ตรงเนี้ยค่อนข้างจะรุนแรงแต่ไม่เป็นไรนะคะความรุนแรงนั้นมันอาจจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีก็ได้ค่ะขอให้คุณตั้งใจสวดมนต์ภาวนาหรือไม่ก็ทำบุญทำทานก็ได้ค่ะแบ่งปัน ทำบุญอะไรได้ทำไปเลยค่ะอย่างเช่นคุณจะไปบริจาคเลือดได้ก็ไปปล่อยปลาได้ก็ปล่อยทำสังฆทานได้ก็ทำไปสวดมนต์ให้เจ้ากรรมนายเวรได้ทำค่ะแล้วความสมดุลในชีวิตคุณจะเข้ามาคุณจะมีเงินเข้ามาหมุนถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินคุณก็จะสามารถมีเงินเข้ามาหมุนทำให้คุณคล่องตัวขึ้นได้และปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณที่คุณอาจจะไม่ทันรับตั้งตัวคุณอาจจะรับไม่ทันตั้งตัวไม่ทันมันก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าปรับตัวได้คุณจะเกิดความสมดุลขึ้นกับในชีวิตของคุณได้คุณต้องเชื่อมั่นในความเก่งของคุณนะคะว่าคุณจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้และคุณจะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะในเดือนนี้คนราศีสิงห์ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองปัญหาอะไรทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมามันก็จบลงได้ค่ะเชื่อมั่นตั้งมั่นในความดีความดีจะรักษาคุณอย่างที่บอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้มันให้ผลไม่ปิดตัวอันนี้ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะถ้าคุณทำบุญไว้ดีแล้วทำสิ่งที่ดีงามไว้ดีแล้วปัญหาที่ร้ายๆก็อาจจะกลายเป็นดีก็ได้ค่ะปัญหาเรื่องเงินที่คุณหมุนไม่ทันคุณอาจจะมีคนมาหยิบยื่นให้คุณคล่องตัวขึ้นอะไรที่มันหนักสาหัสสากรรจ์ที่คุณคิดว่ารับมือไม่ได้คุณก็จะสามารถทำให้มันคลี่คลายไปได้ด้วยดีค่ะด้วยความที่คุณเป็นคนเข้มแข็งและเป็นคนเก่งฉลาดพอ มีสติตั้งมั่นที่จะแก้ปัญหาอย่างจริงใจมากพอคุณก็จะแก้ปัญหานั้นได้และสิ่งต่างๆในชีวิตคุณจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีขึ้นมาก็ได้ค่ะในเมื่อมันพังทลายแล้วมีเงินเข้ามาแสดงว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกว่าถึงอะไรที่มันเกิดขึ้นร้ายๆกับคุณแต่มันก็ยังมีสิ่งที่ดีๆกลับเข้ามาทำให้คุณมีพลังใจเพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในความดีนะคะและพลังแห่งความดีจะรักษาคุณทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วสิ่งนี้คุณยังต้องรักษามันเอาไว้นะคะความดีความชั่วอะไรที่มันไม่ดีที่มันทำให้คุณรู้สึกเศร้าหมองที่ทุกข์อะไรที่เกิดขึ้นแล้วแก้ไขค่ะปรับปรุง ตั้งตัว ตั้งสติ ตั้งมั่น เชื่อมั่นอยู่ในความดีแล้วเริ่มต้นใหม่ค่ะ เดือนนี้ค่อยๆคิดพิจารณาอย่างรอบคอบ และชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่สามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวคุณเอง ได้อย่างมั่นใจว่าตัวคุณนี่แหละ เป็นคนที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคนั้นได้ เมื่อคุณมั่นใจ คุณจะผ่านทุกอย่างที่มันเลวร้ายได้ อะไรที่น่ากลัว อะไรที่คุณกังวลอยู่ มันจะหยุดลง มันจะจบลง ให้คุณออกมาจากปัญหาและก้าวเดินต่อไป แล้วชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จ ขอให้คนราศีสิงห์ทุกคนเชื่อมั่นในความดีงามและรักษาความดีไว้ บุญกุศลอะไรที่ทำนึกถึงเอาไว้ค่ะ ภาวนาขอให้เขามาช่วยเรา และเราก็สร้างความดีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ความดีเหล่านั้นจะรักษาเรา ขอให้คนราศีสิงห์ทุกคนในเดือนมิถุนายนขอให้คุณโชคดี มีโชคลาภเงินทองเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างให้สำเร็จไปชีวิตรอดปลอดภัยมีความสุขมากๆนะคะ คนราศีสิงห์